เทคนิคใน Workshop นี้จะเป็นการสร้างภาพเงาสะท้อนในแว่นตาเก๋ๆ ภาพ after.jpeg เป็นภาพที่เราได้ใส่รูปลงไปในแว่นตาเพื่อสร้างเงาสะท้อนเรียบร้อยแล้ว ส่วนภาพที่ชื่อ before จะเป็นภาพตัวอย่างที่เราจะใช้ในการสร้างชิ้นงานใน Workshop นี้ จะขอย่อไฟล์งานตัวอย่างลงก่อนค่ะ ใน Workshop นี้จะประกอบด้วยภาพ 2 ภาพ คือภาพ before.jpeg และภาพ reflection.jpeg ที่อยู่ใน DVD Workshop คลิกที่ภาพ before.jpeg จากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Pen Tool แล้วคลิก mark จุดบริเวณเลนส์ของแว่นในภาพ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เมื่อใช้เครื่องมือ Pen Tool คลิก mark จุดแล้วให้คลิกที่เครื่องมือ Convert Point Tool เพื่อปรับเส้นให้เข้ากับเลนส์แว่น เมื่อได้ด้านซ้ายแล้วก็เลือกด้านขวาต่อ จากนั้นปรับหมุนภาพอีกเช่นเดิม จากนั้นใช้เครื่องมือ Convert Point Tool ปรับหมุนเส้นให้เข้ากับเลนส์แว่นเช่นเดิม เมื่อเลือกส่วนของเลนส์แว่นได้แล้ว ให้คลิกที่แท็บ Path จากนั้นให้กดปุ่ม Ctrl บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วคลิกเลือกที่ Work Path ที่เราได้ตัดไว้ ก็จะปรากฏเส้นประรอบๆเลนส์แว่น ให้สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ โดยคลิกที่เมนู Layer New Layer ให้ตั้งชื่อ layer ว่า Lens จากนั้นกดปุ่ม Ctrl D บนแป้นคีย์บอร์ด เพื่อรีเซ็ตค่าสี Foreground และ Background ให้เป็นสีดำและสีขาว แล้วกดปุ่ม Alternate Backspace เพื่อใส่สีดำให้กับเลนส์แว่น จะเห็นว่าที่เลเยอร์เลนส์ก็จะปรากฏสีดำขึ้นเช่นกัน จากนั้นคลิกที่เมนู Select เลือกคำสั่ง Deselect เพื่อยกเลิกเส้นประ เปิดไปยังไฟล์ภาพ reflection.jpeg ที่ต้องการใส่มาเป็นเงาสะท้อนให้แว่น ใช้เครื่องมือ Move Tool คลิกลากภาพมาวางยังภาพไฟล์งานที่เราได้เตรียมไว้ จะได้เป็นเลเยอร์ใหม่ขึ้นมา ให้ตั้งชื่อว่า Reflection จากนั้นให้คลิกที่เมนู Layer Create Clipping Mask ภาพที่อยู่ในเลเยอร์ Reflection ก็จะเข้าไปอยู่ในเลเยอร์เลนส์ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่เมนู Edit Free Transform เพื่อปรับหมุนภาพให้ได้องศาที่ต้องการ จากนั้นเราจะปรับหมุนภาพที่ใช้เป็นเงาให้เอียงตามความเหมาะสม แล้วกดปุ่ม Enter จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Add Layer Style ที่อยู่บริเวณ Palette Layer แล้วเลือกคำสั่ง Inner Shadow จะปรากฏหน้าต่าง Layer Style ขึ้นมา ให้เราตั้งค่าในส่วนของ Inner Shadow โดยปรับค่า Blend Mode เป็น Multiply จากนั้นเลือกสีเป็นสีดำ ปรับค่า Opacity ให้เท่ากับ 75 Angle เท่ากับ 65 Distance เท่ากับ 1 และ Size เท่ากับ 3 จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ให้คลิกที่ Layer Lens แล้วกดปุ่ม Ctrl บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วคลิกที่ Thumbnail ของ Layer Lens เพื่อสร้างเส้นประรอบเลนส์ จากนั้นคลิกที่ Layer Reflection ให้คลิกที่เมนู Filter Distort Spherize ที่หน้าต่าง Spherize ให้เลือกโหมดเป็น Horizontal Only และกำหนดค่า Amount เท่ากับ 30 จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ภาพที่อยู่ภายในเลนส์ก็จะดูนูนขึ้นมา ให้คลิกที่เมนู Select Deselect เพื่อยกเลิกเส้นประ จากนั้นคลิกที่ Layer Reflection แล้วคลิกที่เมนู Layer Duplicate Layer เพื่อคัดลอก Layer ขึ้นมาใหม่ ตั้งชื่อว่า Multiply จากนั้นให้เปลี่ยน Blend Mode ของ Layer Multiply เป็น Multiply และเปลี่ยนค่า Opacity ให้เท่ากับ 80% กดปุ่ม Ctrl บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ คลิกที่ Thumbnail ของ Layer Lens จากนั้นคลิกที่เมนู Layer New Layer เพื่อสร้าง Layer ใหม่สำหรับใส่เงา ให้ตั้งชื่อว่า Highlight ให้คลิกที่เครื่องมือ Gradient Tool จากนั้นกดปุ่ม X บนแป้นคีย์บอร์ดเพื่อสลับสีให้สี foreground เป็นสีขาว ให้เลือกรูปแบบของ Gradient เป็นแบบ Foreground to Transparent จากนั้นคลิกปุ่มโอเค และปรับค่า Opacity ให้เท่ากับ 30% ให้คลิกลากเส้น Gradient ลงบนเลนส์ของแว่นเพื่อสร้างเป็นเงาสะท้อน เมื่อได้เงาสะท้อนตามที่ต้องการแล้ว ให้คลิกที่เมนู Select Deselect เพื่อยกเลิกเส้นประ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพเงาสะท้อนให้แว่นตาดูเก๋ๆแล้วค่ะ